เรายังคงอยู่ในโซนร้านขายของที่ระลึกนะคะ cute มากๆ สวัสดีค่ะ ลูกบาสสะใภ้ฝรั่งเศสนะคะ วันนี้มาพร้อมกับน้องเฟลอแล้วก็ทรงผมใหม่แล้วก็ป๊าป๊านะคะ ก็คือเราจะมาเที่ยวหมู่บ้านที่มีชื่อว่า Collonges กันนะคะ มันสวยทุกคนมันเป็นหมู่บ้านเก่าแก่มาก เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
I know you're waiting till
มันก็เป็นบรรยากาศแบบเก่าๆ ถ้าเป็นเมืองไทยเราก็คือบ้านไม้สมัยก่อนอะ
Alone to feel
สามีจำไม่ได้ค่ะว่าล็อกรถไว้หรือเปล่า เดินกลับไปดูอีกที แล้วก็เดินกลับมา
Your heart, what I feel inside, it burns me out. Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect sight for another one, and I, you and I.
เห็นบ้านเก่าๆแบบนี้นะคะ ยังคงมีผู้คนอาศัยอยู่ในบ้านและในหมู่บ้านนี้จริงๆ และการเยี่ยมชมของเราก็คือไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วเข้าค่ะ หยากไย่จริงๆ <laughs> เก่าก็ไม่ได้แปลว่าจำเป็นต้องมีหยากไย่ปะ เป็นป้ายนะคะ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว เป็น Family Name ก็ดูประตูบ้านแบบเมื่อก่อน บ้านยายเราสมัยก่อนก็มีนะ แบบกรสมัยก่อนอะดูดิ แข็งแรงคงทน คือที่เราเห็นแบบเนี้ยทรงสูงนะคะทุกคน แต่สามีของเราบอกว่ามันเป็นแค่ชั้นเดียว มันเป็นบ้านสมัยก่อนเขาจะยกสูง ไม่ไม่ใช่ยกสูง หมายถึงว่าบ้านจะสูงสูงแบบเนี้ย มันทำให้หน้าร้อนอากาศมันไม่ได้ร้อนมากนะคะ หลังคาสูงอะนี่ก็ยัง confirm นะคะว่ามีคนอยู่ คือถามสามีหลายรอบมากก็มีคนอยู่จริงเหรอ หลังจากที่ได้คำตอบมานะคะ ว่าทำไมมันถึงมีหยากไย่หยากไย่ทุกหลังทำไมมันถึงมีหยากไย่ทุกหลัง สามียอมตอบแล้วค่ะว่าเขาซื้อเอาไว้ เพราะว่ามาแค่ในช่วง holiday ค่ะ มันก็เลยดูแบบมีหยากไย่เหมือนเก่ามากอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเขาก็มาพักผ่อนกันเป็นบางคราว ชอบความอิฐแดงหินแบบเนี้ย มันมันอิฐหรือเปล่าอ่ะ มันเรียกว่าอิฐไหม คือชอบความแบบเนี้ย มันเย็นนะทุกคนบ้านที่สร้างแบบเนี้ย เอามือไปจับจับนี่ช่วงฤดูร้อนฝรั่งเศสนะ ยังรู้สึกเย็นเลยอะเราเดินมาถึงช็อปที่ขายของที่ระลึกแล้วนะคะ ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีร้านขายของที่ระลึกร้านแรกที่ลูกบาสเห็นนะ น่ารัก ของที่ระลึกนอกจากจะน่ารักเป็นงานอาร์ตแล้วยังราคาน่ารักด้วยค่ะ เรายังคงอยู่ในโซนร้านขายของที่ระลึกนะคะ คิวต์มากๆ มาถึงร้านขายของถัดมานะคะ ก็จะมีเวลาที่เราไปตามที่ต่างๆของฝรั่งเศสเราก็จะเห็นพวกโปสการ์ดขายทุกที่เลย มันดูคลาสสิกมาก เหมือนหลงมาอีกยุคนึงเลยอะร้านนี้อีแม่ชอบเป็นพิเศษนะคะ ราคาน่ารัก เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ลูกบาสเดินนะคะ ยังไม่ทันเหนื่อยเลย เจอหลายร้านและเจอรีสอร์ทบาร์ด้วยนะคะ น่านั่งมากๆเลย ชอบหน้าร้อนของฝรั่งเศสตรงที่มีดอกไม้สวยๆนี่แหละ ไปทางไหนก็เจอดอกไม้ เดินมาเรื่อยๆก็เจออีกช็อปนึงแล้วนะคะ จุดที่ลูกบาสยืนอยู่คือเป็นลานกว้างๆเลยนะ ข้างหลังก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็บาร์อีกร้านหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะเป็นเหมือนร้านที่ขายขนมปังสมัยก่อน ขนมปังสมัยนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นร้านแล้วก็มีขนมปังวางให้เราเลือกจะเอาหน้าไหนแบบไหนใช่ไหมคะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมาออเดอร์ และหลังจากนั้นเนี่ยคนเขาก็จะทำขนมปังตรงนี้นะคะ ในหมู่บ้านอ๋อไม่ก็เหมือนกับร้านนั่นแหละ เออเขาก็ทำตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเขาก็เอาไปอบที่ในเตานี้เขาใส่เออไม้ฟืนไปนะคะ ขนมปังจะอร่อย แล้วก็มันจะเป็นกลิ่นแบบลมควันอ่ะทุกคน เออ สมัยก่อนเก่าๆนะคะ ข้างร้านเจ้าขนมปังสมัยก่อนนี้นะคะ ตรงนี้อ่ะจะเป็นเหมือนตลาด ซึ่งในหมู่บ้านนี้มีประมาณสองร้อยกว่าคน เออ มันก็จะเป็นตลาดเล็กๆ อารมณ์แบบเหมือนใต้ถุนบ้านเลยทุกคน เออ มีหลายๆช็อปอยู่ตรงนี้ ตรงลานตรงนี้นะคะ และแน่นอนค่ะว่าศาสนาและหมู่บ้านเป็นของคู่กัน ไม่ว่าประเทศไหน นี่คือโบสถ์ของหมู่บ้านนี้ค่ะ เก่าแก่มากๆเลย ร้านขายชีสน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> นี่เรียกว่าเดินทางมาถึงร้านขายของที่ระลึกอีกแล้วนะคะ ราคาไม่แพงค่ะในหมู่บ้านนี้ แต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์ที่ต่างกันไปของกระจุกกระจิกนะคะ นึกถึงสินค้าโอท็อปบ้านเราเลยอะ และก่อนที่เราจะเดินตามตอกซอกซอยเมื่อกี้นะคะ นี่คือถนนเส้นแรกของหมู่บ้านนี้ค่ะ
หน้าร้อนแบบนี้คนฝรั่งเศสนิยมทานไอศกรีมค่ะ เราก็เหมือนกันมานั่งพักเหนื่อยที่ร้านนี้สักหน่อยนะคะ ไหนๆก็มาเดินเที่ยวแล้วอุดหนุนสินค้าในวิลเลจสักหน่อยค่ะ ของลูกบาสสั่งเป็นโคนของฟรองสั่งเป็นถ้วยนะคะ
Yummy. เถาองุ่นที่ปกคลุมร้านมันดีมากเลยทุกคนมันปกป้องเราจากแสงแดดคือไม่รู้สึกร้อนเลยถึงแม้ว่าอุณหภูมิตอนนี้ในช่วงหน้าร้อนจะ สามสิบห้า องศาก็ตามในวันนี้นะคะ ผลองุ่นนี้มันจะเก็บได้ช่วงประมาณกันยายนเนาะ แต่ว่าหน้าหนาวต้นไม้เหล่านี้มันก็ไม่ตายค่ะ ดีมากเลยอะ It's so cute. It's so cute.
เริ่มเดินเข้ามาในร้านนี้เจ้าของร้านก็ด้อมๆมองๆแล้วว่าทำไมสาวนี้ถึงได้ถ่ายทุกสิ่งอย่างในร้านนะคะ และนางก็ตะโกนถามมาว่าทำไมเธอถ่าย เธอถ่ายเอาไปทำอะไร สามีฉันก็อธิบายว่าของมันไม่เหมือนบ้านนาง นางเพิ่งมาอยู่ฝรั่งเศส นางก็จะตื่นตาตื่นใจหน่อย อารมณ์ประมาณว่าเขาไม่ได้อยากให้ถ่าย ถึงไม่มีลิขสิทธิ์อะไรก็ตาม อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นที่เสิร์ฟไข่ต้มไข่ลวกนะคะ ในยามเช้า ส่วนอันนี้คือที่เก็บฟองน้ำค่ะ ล้างจานเสร็จก็เก็บ
และนี่คือ ที่ว่าการอำเภอของหมู่บ้านนี้ค่ะ โอเคเราจะลากันไปด้วยคลิปนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย finish ค่ะหมู่บ้าน